วัดนาป่าพง เดิมทีเป็นผืนนาที่โยมแม่ของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิพโล ยกถวายให้กับพระอาจารย์ หลังจากกลับจากการออกธุดงค์เพื่อมาใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่บำเพ็ญภาวนาและพำนักแต่เพียงผู้เดียว ในระหว่างนั้นสถานที่ดังกล่าวค่อยๆได้รับการพัฒนาตามลำดับต่อมา ในปีพุทธศักราช 2545 หรือประมาณ 8 ปี นับแต่ท่านได้มาอยู่บำเพ็ญภาวนาสถานที่แห่งนี้จึงได้ขึ้นทะเบียนตั้งเป็นวัดนาป่าพงจวบจนถึงปัจจุบัน โดยแนวทางในการปฏิบัติจะยึดแต่คำสอนที่เป็นพุทธวจนะของพระพุทธเจ้าเป็นแนวทาง ทำให้มีความสงบสอดคล้องเหมือนกับการออกวิเวกธุดงค์กำหนดกิจวัตรของพระในวัดให้กระชับที่สุดและเป็นกฎเกณฑ์ของหมู่คณะที่ต้องเคร่งครัดเพื่อเปิดโอกาสให้พระได้มีเวลาในการภาวนามากๆในระหว่างนั้นสถานที่ดังกล่าวค่อยๆได้รับการพัฒนาตามลำดับ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2545 หรือประมาณ 8 ปี นับแต่ท่านได้มาอยู่บำเพ็ญภาวนา สถานที่แห่งนี้จึงได้ขึ้นทะเบียนตั้งเป็นวัดนาป่าพงจวบจนถึงปัจจุบัน